วันนี้ก็พบกับผม Tiger zaza Game D Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันเลยนะฮะ ใน part ที่เท่าไหร่วะ part ที่ ที่ที่สี่นะฮะ part นี้เป็น part ที่สี่ใช่ไหมหรือ part ที่ห้าวะ part ที่สี่แหละ อ่ะ ก็มันอยู่ใน map โลกของขวดแก้วนะฮะ โอ้ย ต้นไม้ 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 เก็บต้นไม้ก่อน ต้นไม้ได้กี่ต้นวะ ได้สองฮะ เก็บไว้ในกล่องเราเลย เรามีกระดูกไม่ต้องห่วง เราเก็บของที่จำเป็นไว้ฮะ เราจะไปยังนรกกันแล้ววันนี้ อ้าว วางผิดบล็อกนะ ไปนรกกันเลย ไปนรกกันเลย ดินยังมีดินอยู่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย ยังมีดินอยู่ เรามีเหล็กไหม เหล็กสักสามอันนะ สามอันเราจะทำไอ้นี่ฮะ คำกระคุทำถังเนี่ย ถังตักน้ำนั่นแหละ เราจะตักน้ำไปด้วย เราจะไปกันแล้ววันนี้ จ้า อยู่เดสมอลเล่เลยเนี่ย อู้ อู้อีกแล้ว อู้อีกแล้ว ไม่น่าเดินแบบหวาดเสียว จ้า เรายอมตายครับ ดิงพุทธา เอ้า ของให้มาเลยเหรอ ไม่นะ ความผมหายหมดเลย ทั้งกระคูทั้ง ดินทั้งไม้ ไม้ก็เต็มเลยอะ แหม น่าเสียดาย น่าเสียดาย มันน่าเสียดายที่สุดเลยนะฮะ คือ เราจะสะสมไว้เก็บไว้นะฮะ ก็มากมายเลยนะฮะ ผมก็ดูกันนะ เพียงโตเร็วจังเลยนะ แค่นี้ ยี ไม่น่าเลยเรา เฮ้ย โอ้เกือบตายแล้วเรา อืม น่าเสียดายของที่เราสะสมมานะครับ ก็ นะ ก็อย่างที่ว่า อย่างที่บอกเลย น่าเสียดาย ไปกันเลย เราจะขุดดินกันแล้ววันนี้ เราต้องทำที่ขุดหินก่อนใช่ไหม เป็นที่ขุดหิน ที่ขุดเพชรเลยดีกว่า ที่ขุดทอง ที่ขุด ใช้ที่ขุดเหล็กดีกว่าไหม ผมว่า น่า น่า น่าจะขุดได้ทุกอย่างมากกว่านะครับ คืออย่างนี้เลย ต้นไม้ ขุดเลย อย่างรวดเร็วเลยเนี่ย ประมาณ part เท่าไหร่วะ พัน part ที่หก part ที่เจ็ด หรือไม่ก็ part ที่ห้า เราจะไป หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ เราจะจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น โอ้โห เหล็กครับท่านผู้ชม เราเจอเหล็กแล้ว เจอมากซะด้วย แทมแทมแทม เราเจอเหล็ก เจอเหล็ก แต่ยังไม่ได้เจอฐานเลยเนี่ย บอกแล้วฮะ เผาต้องเก็บไว้เลย อะไรเนี่ย โอ้ โห โห ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แหม เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะเนี่ย ถ้าเขาไม่มาเอาให้ดูนี่แล้วผมเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยขุดมาเจอนี่แหละ โอ้โห ขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวเดินพลักตกลาวาตาย โอ้โห พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เราได้เพชร <laughs> เราได้เพชรครับ แหมเสียง โอ้โห เอ้ย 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 เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย อย่า ตุ๊บ อัดไว้ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่าเพิ่งไหม้ อย่าเพิ่งไหม้หมด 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 อย่าเพิ่งไหม้หมดสิ ขอให้เจอถ่านแล้ว อ้าว ภาวนาให้เจอถ่านก็เจอถ่านจริงๆด้วย ขอภาวนาให้เจอเพชรอีกแล้วกันนะ เจอ สองก้อนสามก้อนแล้วกัน นะ ก็ยังดี นั่น ทำไมเจอแค่นี้ ทำไมเจอแค่นี้ ขุดสุดโลกแล้วเนี่ย เจอแค่นี้ ยังเจออีกด้วย นี่ ขุดสุดโลกจนอ้อมได้เกือบหนึ่งรอบแล้วเนี่ย โอ้โหครับ ภาวนาให้เจอเพชรก็เจอจริงๆใช่ด้วย ลาปิส นี่ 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 ยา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  โอ้ ยังดีที่ผมยังมีความว่องไวอะ ฉับไวกระฉับกระเฉงอะ เข้าใจปะ นะ ยังดีที่มี ความว่องไวอยู่นะฮะ ก็สปีดไล่ลาวไปเลยเมื่อกี้ เกือบ ก็เกือบตายอะ ยังดีที่เรารอดไปได้ รอดมาอย่างหวุดหวิดเลยเมื่อกี้ เกือบโดนลาวาเผาตายไปแล้ว เนี่ย เราขุดได้เกือบรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย จำได้เลยว่าตรงนี้ เราเคยขุดมาตอนที่มันปัก ฮะ เรามาข้างล่างแล้วเราแหลกเลยนะเนี่ย แน่ ที่อยู่ข้างบนไม่เห็นแหลก อยู่ข้างล่างปุ๊บแหลกปั๊บเลยนะเธอ ตัวเธอ เราจะไปนรกกันแล้ววันนี้ เราได้เพชรมากี่อัน สามอัน คุ้มครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้ม คุ้มมากๆด้วย มีถ่าน มีเหล็ก ได้เหล็กมาสิบสี่อัน คุ้มครับ ถ่านได้ยี่สิบสองอันก็คุ้มแล้ว เราต้องแบ่งไว้ เผื่อไว้